สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะยายตุ๋ยคนขอนแก่นในเคมบริดจ์ วันนี้ขออนุญาตนะคะ จะเอาเป็นภาพนิ่งนะคะ แล้วก็จะมีวิดีโอตอนท้ายๆนะคะ จะเป็นวิดีโอซึ่งยายตุ๋ยเคยทำลงในคลิปแล้ว แต่ยายตุ๋ยจะเอามาประมวลเอาไว้เป็นที่ระลึกนะคะ ก็คือจะทำให้พ่อใหญ่ค่ะ ซึ่งจะมีเพลงประกอบนะคะ เป็นเพลงที่น้องก้อยจากช่อง Infinity Stardust ที่อยู่แคนาดานะคะ แต่งให้ยายตุ๋ยกับพ่อใหญ่โดยเฉพาะเลยค่ะ เพราะมากๆเลย และภาพนิ่งที่ยายตุ๋ยเอามาเป็นภาพประกอบนะคะ ก็จะเป็นการแต่งงานนะคะ ตั้งแต่สมัยที่ยายตุ๋ยเริ่มมาอยู่ประเทศนี้นะคะ ตั้งแต่ปี 2006 นะคะ ก็แต่งงานวันที่ 29 ธันวานะคะ ปี 06 2006 ค่ะ และหลังจากนั้นยายตุ๋ยก็ไปแต่งงานที่เมืองไทยอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับพ่อใหญ่ปีพ.ศ. 2550 ค่ะ วิดีโอหลังๆนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับพ่อใหญ่โดยเฉพาะเลยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆก็เคยถามมานะคะว่าอยากจะเห็นพ่อใหญ่ แต่ตอนนี้ก็คือยายตุ๋ยยังไม่สะดวกให้เห็นพ่อใหญ่นะคะ ก็เลยเอาเป็นวิดีโอเก่าๆที่เคยทำแล้วกันเนาะ แต่ที่เห็นในวิดีโอเนี่ยคือพ่อใหญ่ก็ยังพูดได้อยู่นะคะ แล้วก็สามารถที่จะทำอะไรคือใช้มือกินอาหารได้ด้วยตนเอง แต่ณปัจจุบันนี้นะคะคือพ่อใหญ่อาการไม่ค่อยดีค่ะ ก็คือไม่สามารถที่จะพูดรู้เรื่องนะคะ ตอนนี้แล้วก็เขาก็ไม่สามารถที่จะหยิบจับอาหารอะไรกินเองได้ ก็คือยายตุ๋ยต้องพยายามป้อนอาหารให้แก แล้วก็คือฟังไม่รู้เรื่องแต่ก็ต้องพยายามฟัง สำหรับอาการของพ่อใหญ่นะคะ ปัจจุบันก็คือเมื่อเร็วๆนี้ยายตุ๋ยก็ได้เรียกให้รถฉุกเฉินมา เรียกมาสองครั้งก็คือมาใกล้ๆกันเลยค่ะ เพราะว่าแกก็อาการของแกไม่ดีเนาะ เขาก็เอาไปโรงพยาบาลครั้งหนึ่ง แล้วก็ไปนอนโรงพยาบาลอยู่แค่คืนเดียว เขาก็ส่งกลับ เขาไปตรวจเช็คอะไรแล้วเขาบอกว่า คือไม่มีอะไรผิดปกติเขาบอกอย่างนี้เนาะ เขาก็เลยให้กลับมาบ้าน แล้วทีนี้พอกลับมาได้ประมาณ ไม่ถึงอาทิตย์ก็มีอาการผิดปกติอีกก็คือ แกจะไม่นอนทั้งคืน ไม่นอนทั้งคืน แล้วแกก็พูดทั้งคืนยายตุ๋ยก็คือไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยพี่น้องจ๋าเพราะว่า ยายตุ๋ยก็นอนอยู่ด้านบนก็คือนอนอยู่บนเหนือห้องแกเนาะก็ได้ยินทุกอย่างที่แกขยับเขยื้อนคือการmovement ของแกทุกอย่างยายตุ๋ยก็รู้หมดยายตุ๋ยก็เลยลงมาหาแก3-4 ครั้งพี่น้องจ๋าก็ไม่ได้หลับไม่นอนเหมือนกัน และพ่อใหญ่ก็ ตื่นเช้ามาทั้งวันแกก็ไม่นอนอีก และอาการของแกก็แปลกๆ ที่ว่าอาการแปลกก็คือ แกจะ ยกมือยกไม้ไปทั่วเลยพี่น้องจ๋าแล้วก็เรียก ถามหาคนนู้นทีคนนี้ทีก็คือพูดไปทั่วก็คือบ้านเราก็ ไม่รู้จะบอกว่าไงเนาะก็คืออาการของคนป่วยพี่น้องจ๋าก็ ถามหาคนที่แบบ ไปถึงไหนถึงไหนแล้วก็คือถามหาคนนู้นคนนี้อะไรประมาณนั้นน่ะ และอาทิตย์ที่แล้วนี่ก็จะมีเขามาฉีดวัคซีนให้แกมาฉีดวัคซีนโควิด ยายตุ๋ยก็เลยเล่าให้เขาฟังบอกว่าตอนนี้เขายังกินยาแก้อักเสบอยู่นะยายตุ๋ยบอก เขาก็เลยบอกว่าทำไมเขากินยาแก้อักเสบเขาเป็นอะไรยายตุ๋ยก็เลยเล่าอาการให้เขาฟัง ยายตุ๋ยบอกว่าเนี่ยคืออาการของเขาจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้ก็คือชี้ไม้ชี้มือโบ๊เบ๊ไปทั่วพี่น้องจ๋าเขาก็เลยบอกว่าอ๋อถ้าคนป่วยมีอาการแบบนี้หมายถึงว่าเขามีการติดเชื้อ ถ้าเขายังกินยา แก้อักเสบก็คือให้เขากินให้หมดก่อน แล้วเขาจะนัดมาฉีดวัคซีนอีกทีหลังก็คือวัคซีนโควิดเนาะ หมอที่มาครั้งล่าสุดนี่ก็คือเขา บอกยายตุ๋ยนะว่าอาการของพ่อใหญ่ก็คือวันดีวันร้ายก็ประมาณนี้เนาะก็คือบางวันก็อาจจะพูดบางวันก็อาจจะไม่พูดบางวันก็อาจจะกินหรือบางวันก็อาจจะไม่กิน และนี่ก็คือเป็นอาการปกติของเขา และเขาก็ยังพูดด้วยว่าเขาอาจจะจำเธอไม่ได้ แต่มันก็จริงอย่างที่หมอเขาพูดนั่นแหละเพราะว่า แกพูดตามเรื่องตามราวของแกคือฟังไม่รู้เรื่องหรอก บางทียายตุ๋ยก็พยายามที่จะเงี่ยหูฟังแต่ไม่รู้แกพูดอะไรก็คือ ก็ ถามว่าเธอรู้จักฉันไหม บางครั้งแกก็ตอบว่ารู้จัก เรียกชื่อยายตุ๋ยถูกนะแต่บางครั้งก็คือไม่รู้เรื่อง บางครั้งเวลาแกพูดยายตุ๋ยก็พยายามที่จะ เอออแล้วก็ยิ้มหัวเราะ ทำเหมือนเข้าใจเวลาแกพูดแต่จริงๆแล้วคือไม่รู้เรื่อง เพราะคำพูดของแก ไม่รู้แกพูดอะไร เดี๋ยวยายตุ๋ยจะให้ฟังเพลงเพราะๆนะคะ จากน้องก้อย Infinity Stardust ที่แต่งให้ยายตุ๋ยกับพ่อใหญ่เนาะ ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เป็นกำลังใจให้ยายตุ๋ยกับพ่อใหญ่ เจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
In the quiet of the night, under moonlight's glow, I'll be right by your side, wherever you may go. Through the stormy weather and the pouring rain, our love will stand strong, nothing to lose or gain. From the highest peak to the deepest sea, I'll be there by your side, through thick and thin. You see, no matter what life brings, no matter where we roam, you'll always have my love, a place to call your own. Unbreakable bonds, that's what we share. Through ups and downs, we'll face them with care. Together, hand in hand, our love will never bend. Forever and always till the very end. In a world so different, their paths crossed that night. Julie and Brian, their love shine bright. In the heart of Bangkok, where dreams took flight, a love story written in the stars so right. December 29th, they said their vows, promising forever, no matter what life allows. But fate had a plan, their lives turned around. Brian fell and became paralyzed on the ground. Through the trials and pain, she stayed by his side, loving him fiercely as their faith was their guide. Hand in hand they faced the darkest of nights. Together they'll conquer, Love burning bright.
Very busy now. Can you hear me okay now?
People can hear you, ปะ
You can.
Yeah.
Very good.
เพิ่นจ่มให้ยายตุ๋ยได้จ้ะเพิ่นว่าแต่